อาจารย์วีรยุทธโตโพจเสถียรกุลนักวิชาการด้านมังงะและ pop culture ของญี่ปุ่นชาวไทย ได้วิเคราะห์ไว้ว่าก่อนปี 2000 มังงะและอนิเมะโด่งดังมากๆเพียงในเอเชียเท่านั้น และมีเพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่จะข้ามไปฝั่งตะวันตกได้อย่างเรื่องอากิระเป็นต้น
โหยอากิระนี่โคตรชอบเลยครับ
แต่หลังจากปี 2000 เป็นต้นมา อินเทอร์เน็ตเริ่มเป็นสิ่งสามัญทั่วไป ทำให้กลุ่มคนที่ชื่นชอบมังงะและอนิเมะญี่ปุ่นจากทั่วโลก เชื่อมต่อและแลกเปลี่ยนระหว่างกันได้ จนขยับจากการเป็น subculture ไปสู่การเป็น pop culture หรือกระแสหลักมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อรู้ตัวอีกที สื่อเหล่านี้ก็ตีตลาดตะวันตกสำเร็จทั้งในอเมริกาและยุโรป โดยมีหัวเรือนำทัพฝ่ายชายคือดราก้อนบอลและฝ่ายหญิงคือเซเลอร์มูน
ว้าว
ในปัจจุบันมังงะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นที่ทั่วโลกยอมรับ ซึ่งจะเห็นได้จากการจัดงานรวมตัวคนชอบมังงะและอนิเมะหรืออนิเมะคอนที่มีขึ้นทั่วโลก ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ และการที่ฮอลลีวูดเอาต้นฉบับมังงะมา adapt เป็น live action ก็เป็นตัวชี้วัดว่าเนื้อหาของมังงะมีเสน่ห์พอที่จะดึงดูดคนดูจากทั่วโลกได้